ครับ ผม นายพรนันท์ แซ่ลิ้ม กับการนำเสนอบทความเรื่อง Experimental Study of Bamboo Split Bundle for Bamboo Architectural Design Application ไผ่ พืชที่พบได้ทั่วไปในประเทศไทยมีจำนวนมาก และใช้ประโยชน์ได้หลากหลายด้าน รวมไปถึงประโยชน์ด้านการก่อสร้าง แม้ตัววัสดุเองจะยังดูมีภาพลักษณ์ที่เปราะบางแตกง่าย แต่การพัฒนาทางเทคโนโลยีและเทคนิคการก่อสร้าง ส่งผลให้วัสดุสามารถใช้สร้างสถาปัตยกรรมที่แข็งแรง และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น โดยหนึ่งในเทคนิคที่น่าสนใจคือ ไผ่ซีกรวบลำ เป็นการนำเอาไผ่ที่ถูกแยกออกจากลำให้กลายเป็นซีก มามัดรวมกันด้วยเทคนิคและอุปกรณ์ต่างๆ บทความนี้จึงมีจุดประสงค์ที่จะทำการศึกษารูปแบบการใช้งานโครงสร้างไผ่ซีกมัดรวบลำ โดยมีสมมติฐานที่ว่า ไผ่ซีกมัดรวบลำเป็นรูปแบบโครงสร้างที่ง่ายต่อการออกแบบก่อสร้างและนำไปใช้มากกว่าไผ่ลำปกติ อีกทั้งยังมีความแข็งแรงและเหมาะสมเพียงพอสำหรับการใช้งานเป็นโครงสร้างหลักในงานสถาปัตยกรรมไผ่ โดยจะมีขั้นตอนในการศึกษาดังนี้ 1. ศึกษาที่มาของไผ่ซีกและการใช้งาน 2. ศึกษารูปแบบการใช้งานโครงสร้างไผ่ซีกมัดรวบลำในงานสถาปัตยกรรมไผ่ 3. ศึกษารูปแบบเทคนิคการมัดรวบไผ่ซีก อุปกรณ์ที่ใช้รัดและข้อต่อ 4. สรุปผลการศึกษาและเสนอแนะแนวทางสำหรับการใช้งานไผ่ซีกมัดรวบลำ ซึ่งจากการศึกษาทำให้รู้ว่า แนวคิดในการใช้งานโครงสร้างไผ่ซีกมัดรวบลำนั้นคือความง่ายในการก่อสร้าง ทั้งการเลือกใช้อุปกรณ์ที่ง่ายและไม่ซับซ้อนแต่ได้ประสิทธิภาพที่ดีและความสวยงาม อีกทั้งยังสามารถสร้างอาคารรูปทรงโค้งได้หลากหลาย ด้วยความยืดหยุ่นของวัสดุ โดยสามารถสรุปรูปแบบการใช้งานได้ดังนี้ 1. ไผ่ซีกมัดรวบลำใช้งานง่าย เป็นโครงสร้างที่ง่ายต่อการดัดและสะดวกต่อการขึ้นรูป 2. ไผ่ซีกมัดรวบลำจะมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเมื่อใช้ในงานดัดโค้ง เนื่องจากวัสดุมีความอ่อนและง่ายต่อการดัด 3. ไผ่ซีกมัดรวบลำนิยมใช้ในโครงสร้างเสาและหลังคา ไม่ค่อยพบในงานโครงสร้างพื้นเนื่องจากความอ่อนตัวของโครงสร้างไม่เหมาะสมกับการใช้งานเป็นโครงสร้างพื้น 4. เทคนิคการมัดรวบที่เหมาะสมที่สุดคือการใช้สายรัดเหล็ก เป็นรูปแบบที่ใช้กันแพร่หลายและมีประสิทธิภาพมากที่สุด และ 5. เทคนิคการยึดข้อต่อที่เหมาะสมที่สุดคือการใช้ข้อต่อเหล็ก เนื่องจากมีความแข็งแรง ง่ายต่อการติดตั้ง สามารถใช้งานร่วมกันกับวัสดุหลายประเภท และการเชื่อมต่อกันของโครงสร้างมากกว่า 1 จุด